กล่าวสวัสดีพี่น้องชาวโลกกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Mini World กันอีกเอ้ย My Survival ครับผมไม่ใช่ Mini World โทษนิดหนึ่งนะฮะ ก็เริ่มเบลอๆนิดหน่อยแล้วแหละ เออ เล่นไปมาๆก็มั่วๆเหมือนกันนะเนี่ย เงียบเงียบเฮ้ยไม่ได้พังจะพังไม่ได้ เราเพิ่งเล่นได้แค่แป๊บเดียว นี่กดตรงนี้ มุมมองจากด้านบนเปิดได้ด้วย เออ ต่อไปก็เป็นการสร้าง บ้านเพิ่มให้มากยิ่งขึ้น ตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อเติมอ่ำรั้วใช่ เพื่อมาป้องกันบ้านเราไม่ถูกโจมตี จากพวกมอนนะฮะ มอนหรือเปล่า เรียกมันว่ามอนแล้วกันนะฮะ มันดูเหมือนตัวตุ่นนะ ใช่ ตอนนี้เรามีอุปกรณ์พอที่จะเอาชีวิตรอดในระยะยาวแล้วนะฮะ เอาแค่นี้ผมก็ว่าอยู่ได้แล้วนะ ทีนี้เราที่ของการแค่การตัดไม้ไปเรื่อยเท่านั้นนะฮะ ซึ่งคงจะเสียเวลามากถ้าเราแต่ตัดไม้อย่างนี้นะฮะ ท่านผู้ชมก็อาจจะน่าเบื่อ ผมก็ควรจะต้องตัดตอนที่เราตัดไม้ออกจริงไหม แต่เราไม่ไม่ได้มาแค่ตัดไม้ไง มันจะน่าเบื่อเกินไป วันนี้จะออกล่าแร่กันเยอะๆ แต่ก่อนอื่นเราจะออกล่าสัตว์กันก่อนนะครับ ในช่วงแรกๆ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมีไม้มีอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วจะออกตามล่าแร่แร่ในวันนี้ก็เป้าหมายหลักๆเลยจะเป็นเพชรนะฮะ แล้วก็ทองกับเงินแล้วก็เหล็กนะฮะ แร่นะ แล้วอาจจะอาจจะมีถ่านมีกระดูกอะไรด้วย ก็ต้องหากันไปนะฮะ กระดูกนี่ไม่ใช่แร่นะ นี่มีโฆษณาให้ดูหน่อย เอ้ยเดดอกตกติดตายไหมเนี่ย ไม่ไม่มีโดนด้วย ได้เลือดอะ ได้มาแค่เลือดอะ แล้วก็สัตว์เลี้ยง เออสัตว์เลี้ยงน่ารักอะ และและสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันจะมีความสามารถพิเศษนะในการ drop ของขวัญมาให้เราอะ ดีว่ะ มาล่าสัตว์นะฮะ ล่าสัตว์ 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 เออ ไก่นี่มันกระจอกไงท่านผู้ชมก็น่าจะเล่นง่ายๆอยู่ ก่อนอื่นเลยแล้วก็เราต้องกลับบ้านไปก่อนนะฮะ นี่ เออ กระจอกมาก ตอนนี้นะฮะเรามีเอ่อเออเงินอยู่สามสิบน่าจะไปอัปเกรดขวานได้ เราจะเปลี่ยนเป็นขวานเงินตึ๊บ โอเค เอาขวานมานี่ แล้วก็ออกตามล่า แร่ทรัพยากรกันต่อ ตอนนี้เรามีเพชรอยู่เท่าไหร่ มีอยู่สิบเอ็ดน่าจะพอใช้ชีวิตอยู่ได้แหละนะ น่าจะไม่ได้บอกว่าพอแต่บอกผมบอกผมบอกว่าน่าจะนะ ตอนนี้เราจะสร้างอันนี้ออกมาก่อนนะฮะ แล้วก็ไปจัดการกับบ้านเรา อ่า วิ่งไป ชึบกินน้ำหน่อย นี่ แล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะฮะ ไม่งั้นเราก็จะไม่รอดจริงๆ น้ำจำเป็นมากนะฮะสำหรับเกมหลายๆเกมที่เป็นแนวชีวิตรอดนะครับ อ่ะ นี่แปะไว้ แปะไว้ แปะไว้อย่างนี้ เออ อีกนิดเดียว แปะไว้ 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 เสร็จแล้วบ้านเราก็ปลอดภัย ปลอดภัยหายห่วง ตัดสิเฮ้ย อืม โอเคนะฮะ หลังจากทำการตัดไม้มาหน่อยแล้วเราก็ ตัดสิ เออ ขุดแร่ แร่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  แร่ต่อ แร่ต่อ แร่ มันคือเลช ใช่แล้ว เลชอีกอันขอขุดอันนี้หน่อยสิอาจจะได้กระดูก เฮ้ยไม่มีผีด้วย เฮ้ย นั่นมัน นี่ฮะ ในสิ่งที่นี่ฮะ ในเกมนี้มันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นกองหินยักษ์อยู่นะฮะ ซึ่งในเนี้ยอ่ะเดี๋ยวไอ้นี่อะไรเนี่ย เออ ในเนี้ยมันจะแบบคล้ายๆใน Minecraft มาใน Minecraft เราจะเรียกไอ้ที่นี่ว่า Nether นะฮะ ส่วนไอ้ใน ในอะไรนะ เรียกว่าอืม อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เออใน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  My survivle เนี่ย ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ก็เบลอๆอยู่นะ จืบนี่ ตอนนี้ไล่หาแร่ในการเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆ ทำเท่าที่ทำได้ท่านผู้ชม เราแบบเป็นคนที่ไม่มีความสามารถนะฮะ เป็นบุคคลที่ไร้ความสามารถ <laughs> อย่างนั้นก็ไม่ได้นะฮะ ในชีวิตจริงเนี่ย ถ้าโดนศาลสั่งว่าเป็นบุคคลไร้ความสามารถเลยทำอะไรไม่ได้เลยนะ ไม่เอาชีวิตจริงมาปนกับในเกมซะละ ผมไม่อยากให้มันมืดแถวนี้ ผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ย ผมจะไปขยายพื้นที่สักหน่อยเว้ย ตรงนั้นอ่ะ มันอยู่จะสุดขอบแล้วไงก็แบบ เนี่ย เนี่ย ปักท็อตตรงนี้ไปเลย มันจะได้ไม่มีมอนวิ่งมา ปักปักปัก เออ เรามอนจะได้ไม่มา คือดอกเพชรให้ด้วย น่ารักมาก ต่อไปก็ไปปักท็อตตรงโน้น ไม่อยากให้ตรงนี้มันมืดนะฮะ มันจะมองอะไรไม่เห็น เรียบร้อย ปัญหาอะไรเนี่ย เออ มีปัญหาอะไรเนี่ย แหมบ้านปิวจะไปเพราะคุณเนี่ยแหละ แล้วมีไอ้นี่อยู่ด้วย ไอ้นี่ทิ้งทิ้งไปเถอะ มันตอบมาทำไมไม่รู้ เราต้องการทรายมากกว่านี้นะ นี่มันถือว่าน้อยมากเลยนะ ระเบิดเหรอไดนาไมต์เนี่ยไดนาไมต์มันมันมัน แต่ลองใช้ดูไหมท่านผู้ชม คือน่าลองใช้นะแต่มันไม่ใช่ตอนนี้เลย เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูท่านผู้ชม เดี๋ยวใช้ให้ดู มันหนุกมากเลยเว้ยเพื่อนแม่งก็แบบ อืม น่าจะปิดแชทไปเลยนะเนี่ย รอเช้าดีกว่า หมูทอง หมูทองอย่างนี้ หมูทองมันโถเอ้ย น่ารักแท้ๆเลยทีเดียว ห้องน้ำป้าบ ขี้ ตายให้หมด โอเค ออกตามล่ากันดีกว่าวันนี้ ดูเหมือนว่าอาหารในตัวเราไม้ในตัวเราน่าจะมีเยอะ พอแล้วละมั้งนะฮะ มันก็ไม้ไม้ ดาบตัดไม้อีกแล้ว เมื่อดาบตัดไม้ อือหือ นี่แน่ ไอ้ตรงนั้นมีกล่อง ตรงนั้นมีกล่อง ขุดอันนี้มาด้วย เอาเหล็กก่อน เหล็กก่อน เหล็กมา อาชีพกล่องกล่อง กล่องนี้ใช้เวลาขุดยาวนานเลยท่านผู้ชม ฮือ ของดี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 หรือเปล่าเฮ้ยนั่นมันคนป่าเนี่ยนะ ครั้งก่อนจำได้ว่ามันมันวิ่งไล่จับกับเรามาแล้วนะฮะเป็นการวิ่งไล่จับที่สนุกมาก วิ่งกันจนตาละตาลอยเลยนี่ไงทรายต้องการแบบนี้เออนั่นหมู ปั๊บปั๊บปั๊บอืม เออเราเราต้องการหนังไหม ต้องการแหละ เราควรทิ้งอะไร ทิ้งไอ้นี่ไง ก็ยังเก็บไม่ได้อยู่ดี ทิ้งอะไรดี ทิ้งไอ้นี่ไง นี่วิธีทิ้งผม ผมค่อยมาขุดของตรงนี้แล้วกันผมว่ากลับบ้านก่อนนะผู้ชมกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนบ้านแล้วนะตอนนี้เรามีทรายเยอะมากมากมากเราสร้างขวดน้ำสองขวดแล้วนี้ก็ทิ้งไปไม่ใช้ แล้วก็ตักน้ำไปหมดนี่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  งัดไปนี้แล้วก็หนึ่งขวด หนึ่งขวดนี่ตืบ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  นี่ฮะขวดน้ำ เรียบร้อย ต่อไปหนังสัตว์เอามานี่นี่เนื้อเนื้อเนื้อย่างเนื้อย่าง นี่ แล้วก็พวกนี้เอาไปย่างด้วย กินให้หมดกินให้หมดกิน นี่นี่เยอะหมดด้วยโอเค เลือดก็จะเพิ่มขึ้นมา เราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ เรื่องนี้ไม่ได้ใช้ตอนนี้ เอาอะไรที่ไม่ได้ใช้ไปเปิดจัดการดีกว่าเอาต้นไม้ไปปลูกให้หมดเลยดีกว่า โอเคไปปลูกต้นไม้กันเอาไปปลูกแถวนี้แล้วกัน นี่แน่ นี่แน่ นี่ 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 นี่และ นี่ และ นี่เรียบร้อยปลูกเป็นระเบียบมาก ไม่รู้จะปลูกเป็นระเบียบไปทำไมเหมือนกัน รู้แค่มันดูดี ต่อไปก็ได้ทรายมาเพิ่มทรายผมว่ารีบเอามาใช้ใช้หมดเลยดีกว่าผมไม่อยากจะเก็บไว้มันรกหน้ารกรกตัวไปนะฮะ เอาไปสิ โอเคเสร็จแล้วเราก็ทำ pickaxe เพชรเลย นี่ ดูดีว่ะ แล้วก็นี่มีประโยชน์นี่ เอ่อยังไม่ต้องแล้วกันตอนนี้ยังไม่จำเป็นยังไม่จำเป็นต่อไปนะฮะออกตามล่ากันต่อดีกว่านะฮะตามเป้าหมายของเราแต่ แต่ระวังระวังชิบเพ อย่าเห็นผมก่อนนะขอโดของก่อนอย่าเพิ่งเห็น เห็นจนได้ เยื่อ เห็นจนได้มันเร็วมากมันเร็วมากถ้าเกิดมันเห็นจนได้ ต้องชิงสุดขอบฟ้ามันติดแล้วโอเค เกือบไม่รอดเอดอบ เออ เกลือ ให้อะไรตัวมาเนี่ย มีแต่หินเนี่ยอย่างดีเลย ให้ไม้มาดีสักกว่า จริงจังเกมนี้ไม้จำเป็น จำเป็นมากกว่า หินอีกใช่ หลายเกมไม้ค้าปากหินกับไม้จำเป็นฮะแต่เกมเนี้ยแม่งไม้จำเป็นกว่าหินมากเลย เมื่อกี้เป็นการไปโดของที่แบบโคตรจะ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 ลำบากทุลักทุเลเล็กๆเก๊กๆๆลิกๆตอนนี้เจ้าเห็ดพิษยังไม่จำเป็นเราไม่ต้องขุดมันหรอกนะฮะ นี่ขุดนี่มาจำเป็นกว่า ชื้อ นี่ด้วย นี่เรียบร้อยเลือดเราก็แบบน้อยนิดเหลือเกิน เหลือแปดสิบเหลือประมาณเกือบครึ่งอะ มากกว่าครึ่งนิดเดียวเอง นี่ไงของที่จะใช้ในการรักษาเราได้ รู้ไหมมีประโยชน์ยังไงมันคือดอกไม้ขาวครับท่านผู้ชม อ้าวรู้ไปทำไมมันคือดอกไม้ขาวอ้าดอกไม้ขาวจำเป็นนะไอ้พวกดอกไม้แดงๆเนี่ยกับเหลืองๆเนี่ยเป็นดอกไม้ประดับประดับครับ ส่วนดอกไม้ขาวมีประโยชน์อยู่อยู่อย่างนึงเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้อ่ะ มันไม่ใช่แค่ไว้ประดับนะท่านผู้ชมมันประโยชน์มากเลย นี่เนี่ย ขอนี่อีกนิดนึงนะ ไม่ใช่ไม่อยากได้แก นี่แน่ ขอนี่มา ผมก็ขุดได้เรื่อยๆนะ คือถ้าเจอแร่มันผมก็จะไปเรื่อยๆนะผู้ชมถ้าไม่เจอแร่มันก็จะกลับเลย เคสเริ่มไม่เห็นแร่แล้ว คงต้องกลับอ้าไม่ต้องกลับ <laughs> เจอแร่เรื่อยๆตอนเนี้ย คือเมื่อไหร่ที่คิดอยากจะกลับเอาแร่มันจะโผล่มาให้เราเว้ยเราก็จะแบบไม่ได้กลับบ้านอะไรง่ายๆก็อยู่ตรงนี้แหละ ไปเรื่อยๆฮะ ฟาร์มได้เรื่อยนะผู้ชม ผมบอกเลยผมไม่กลับง่ายๆนี่ไง เดี๋ยวนะผมลองสู้สิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างนี่ขอให้เฮ้ยเป้าหมายวันนี้เราต้องเราต้องสู้ใช่ไหมผมต้องการที่จะเอาหนังมันไม่ใช่อะไร หนังสัตว์นะมันจะหนังสัตว์ซึ่งหนังสัตว์โดดจากอะไรได้บ้างก็ถ้าเป็นในโหมดแรกสุดหรือโหมด easy เนี่ยก็จะหาได้จากพวกหมูกวางตัวเมียกวางตัวผู้อะไรเงี้ย แค่นั้นแหละครับที่เหลือหาไม่ได้แล้ว รู้สึกว่าจะเป็นประมาณนั้นนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคทางกลับบ้าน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  นี่แน่ เรียบร้อย วิ่งไป โอ้โหกำลังจะพูดไปเวลาเลยพอดีถึงพอดีเลยท่านผู้ชม ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ มันมีเหล็กเยอะมากควรถึงเวลาที่ต้องใช้ของไปแล้วบ้าง อันนี้ฮะดอกไม้สีขาวมีประโยชน์ไว้สร้างสิ่งนี้ฮะสิ่งนี้นะมันเห็นนะเบอร์นี้ไหมมันจะเขียนว่าดอกไม้สีขาวเนี่ย ผ้าพันแผลเนี่ยจะ ต้องคราฟจากหญ้าสองแล้วก็ดอกไม้สีขาวหนึ่งนะฮะถึงจะได้มันมา ซึ่งผ้าพันแผลก็จะเพิ่มเลือดประมาณจากแปดสิบด้วยดีนะชึบอืมจะเพิ่มมายี่สิบนั่นเองนะครับ ปรับปรับนี่ใช้งานซะใช้งานซะ เรียบร้อยส่วนนี้ชุดปฐมพยาบาลเนี่ยเพิ่มได้เยอะมากผมจะยังไม่ใช้มันก่อนแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ก็อาหารใช่จำเป็นเหมือนเดิมตึ๊บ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 อืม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 กิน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  กิน กิน กินกิน กิน เวลานี่มัน มอนอีกแล้วสินะ ขี้เกียจการท่านผู้ชมผมไม่อยากเห็นไม่อยากเห็นมอนแบบผมฟาดอะไรกับมอนหรอกนะมันน่าเบื่อจริงๆท่านผู้ชมคิดไงก็ช่างผมคิดว่ามันน่าเบื่อ ซ่อมซ่อมนั่งซ่อมแล้วก็นั่งนั่งทะเลาะกับ ไม่ ไม่ดีละ นี่โอเค นั่งทะเลาะกับมอนเนี่ยมันมันสนุกแค่มันสนุกไหมท่านผู้ชมมันสนุกไหมฮะมันสนุกไหม เออ อี พี ต่อไปผมคิดว่าเราควรจะมีแล้วล่ะเอ้ยเรามี อี พี นี้เลยก็ได้นี่นะ นี่ฮะตู้นี้สร้างขึ้นมาแล้วโรงงานป้า แล้วก็วางลงตรงนี้ ไม่ใช่วางลงตรงนี้ ใช้เวลานิดนึงแต่ก็คุ้มค่านะที่จะสร้างมันเว้ย คอยดูมันมีประโยชน์ก่อนอื่นคือซ่อมบ้านก่อน เดี๋ยวบ้านเดี้ยง อย่าให้มันพังโดเอ้ยสาสร้างขึ้นมาคลิปนี้ต้องมีคลิปนี้คลิปนี้ใช่ คลิปนี้เลยผมจะสร้างอ่า ระบบการคุ้มกันบ้านนะฮะเราจะออกลุยกันการล่าสัตว์คงเป็นเรื่องที่ธรรมดาเกินไป นี่ก็นี่จำเป็นแต่นี่จำเป็นยิ่งกว่าเอานี่มาก่อนเลยสี่เครื่องสี่อันเลยฮะเจอผม วางไว้ตรงนี้ครับผมหนึ่งอัน นี่คอยดูประโยชน์ของมันนะ เดี๋ยวคอยดูพอพอมันมามันจะมันจะทำหน้าที่ของมันเอง นี่วางตรงนี้อีกเครื่องนึง จึ๊บตอนนี้พลังงานเราเห็นไฟฟ้าตรงนี้ไหมฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเขียนให้ดูแล้วกัน อืมตรงนี้อ่าเอาแปลงออกมาอย่างนี้ นี่ฮะท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม มันเป็นหลอดเอ้ยไม่ใช่ ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมท่านผู้ชมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มันเป็นหลอดพลังงานไหมท่านผู้ชม คือตอนนี้เรามีอยู่ยี่เรามีพลังงานที่ใช้ได้ทั้งหมดยี่สิบซึ่งเราใช้ไปหมดแล้วท่านผู้ชม เราก็ต้องแบบหามันมาเพิ่มไงเราก็ต้องแบบวิธีการหาหาจากไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นี่ขอไฟมากินหน่อย เดี๋ยวรู้นะเดี๋ยวรู้นะอย่าเครียดอย่าเครียดขอซ่อมของแป๊บซ่อมของแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคมันรู้ประโยชน์ของมันกันเดี๋ยวก่อนเออเรารู้ประโยชน์มาไปแล้วมันนี่นะคุณเห็นหรือเปล่าฮะตอนฉากนั้นนะก่อนนั้นตอนเมื่อตอนเมื่อเมื่อคืนเนี่ย มันทำหน้าที่ได้เอ้ยวางไม่ได้ลืมไปต้องมีเสาไฟฟ้าก่อนเสาไฟฟ้าทำจากไหนนี่ฮะมานี่คาบออกมาเออใช้หินสี่เหล็กสี่เอง แล้วก็วางไว้สักจุดหนึ่งอะเออตรงไหนก็ได้ไม่มีใครห้ามคุณหรอกนี่ ผมว่าจะวางสักสองเสาเนี่ยนะ เออมันเพิ่มไฟฟ้าได้ดีมันทำงานมันได้ดีเลย แล้วก็ไอ้นี่ขึ้นมาอันนึงนี่มองไม่เห็นเลยต้องต้องเปิดมุมมองด้านบนถึงจะมองเห็นนะผู้ชม นี่เดี๋ยวคืนนี้ได้แล้วได้ประโยชน์ของมันอีกแน่ๆเลยมันก็ได้ทำหน้าที่แล้ว นี่นะ วางไว้ตรงนี้ เรียบร้อยอ่า ทีนี้อันนี้เราใกล้พังแล้วฮะทำยังไงมานี่ฮะมานี่ครับขึ้นมาอันอยู่ไหนล่ะทางตีเหล็กทางตีเหล็กอยู่นี่ ใช้เหล็กแปดอ่าได้มาแล้ว สร้างมาตรงนี้แล้วก็กดที่มัน แล้วก็เออใส่นี่เข้าไปมันก็จะคราฟได้นะตอนนี้เรายังไม่จำเป็นนะฮะใช้งานอันนี้ไปก่อนจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็รู้ประโยชน์ของประโยชน์ของมันคือมันจะช่วยซ่อมของให้เราได้นะผู้ชมนี้เนี่ยต้องอยู่ที่เราล่าอยู่ล่าอยู่ล่าอยู่นี่ได้มาแล้วหนัง ยอดเยี่ยม เอาถ่านมาด้วยนี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปไล่ปักท็อตก็ได้นะฮะแต่ผมต้องการรองเท้าก่อนรองเท้าทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ต้องการชุดเสื้อเกราะด้วยมันทำให้เราเลือดเพิ่มมีปริมาณเลือดที่มากยิ่งขึ้น ของดีทั้งนั้นแหละส่วนหินน่ะผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งขุดมาหรอกเพราะว่าขุดอะไรมันก็ drop หินมาให้อยู่แล้วอ่ะเออท่านผู้ชม ระวังพวกนี้หน่อย ผมต้องระมัดระวังมันมากตอนนี้ เงียบเลย จริงอันนึงไปเลยมันไม่เห็นมันไม่เห็นนะ มันไม่เห็นแล้วก็โชคดีไปนะฮะ เฮ้ยเยี่ยมไปเลย นี่หมูไงนั่นไงท่านผู้ชมการล่าสัตว์อีกเริ่มต้นอีกครั้ง เราจะได้หนังมาอีกเฮ้ยจะสู้หรือเปล่า นี่แน่ ง่ายไปเลย ชึบชับชึบ อ่า เรียบร้อย ที่ต้องการคือไม้บล็อกไม้เราแทบไม่เหลือแล้วด้วย ไม้นี่หาจะไม่ยากอย่าไปเครียดเลยแล้วกันถ้าว่าไม้หายไปไหนก็หมดก็ก็ต้องใช้นะผมเป็นคนใช้ไม้เก่งมากใช่ วันว่าไม้จะหมดมันก็แบบก็ผมนี่แหละนะวันวันก็แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม้หาไม้หายหมดเลย เป็นการใช้งานที่เร็วรวดเร็วซะดีจริงๆชึบ ชับเฮ้ยทำไมผมไม่เจอแร่เพชรเลยอะตอนนี้ อี พี นี้แบบโชคโชคร้ายอะไม่เจอเพชรเลยอะทำไมอะ แม่แย่จริงๆเลยแม่จริงเลย ฮึขุดมาหน่อยตอนนี้เราจะเน้นไม้เข้าไว้นะเพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ชมคงไม่อยากเสียเวลาดูหรอกเนาะ สวยสวยสวยเลยมืดแล้ว วิ่งสิรออะไรล่ะวิ่งสิวิ่งอย่ามาตบตาผม ไม่ดี ไม่ดี แบบนี้ไม่ดี แบบนี้ไม่มีนะคุณสไปเดอร์ คุณจะมาทำอะไรผมแบบนี้ไม่ได้ เจอบ้านแล้ว ปลอดภัยแล้ว ขั้นตอนต่อไป ปลูกตรงไหนก็ได้ช่างมันบึงลกของ แล้วก็นี่ตับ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  ตับ ไปไล่ปลูกไปไล่ปักท็อตเลยดีกว่า นี่สว่างขึ้นมา เอาไงก็ได้มันสว่างสว่างเข้าไว้ท่านผู้ชม เชื่อผมมันดีต่อ สภาพการเอาชีวิตรอดของคุณ นี่แน่แค่นี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว จะให้ผมไปปักทองก็ได้นะ แต่เดี๋ยวหน้าไปดูหน้าที่มาดูมันทำอะไรไงเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมมันยิงปืนออกไปเว้ยคือก็โหดเลย นี่มันยิงออกไป เรามองไม่เห็นกระสุนเลยอะ คือมันอยู่ใกล้เกินไปไงกระสุนก็เลยแบบ ระเบิดใกล้ตัวมันเกินไปก็อาจจะมองไม่เห็นอะไรก็ นั่นเขาดูกระสุนมัน นั่นนั่นนะ ไม่เห็นอีกแล้ว ยิงมันยิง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 ไม่ช้าไป บางทีมันก็ช้าไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ ว่าไหม โอเคช่างมันเถอะช่างมัน ไปกันดีกว่า ไม้โตเป็นเรียงหน้ากระดานเรียงเรียงหน้ากระดานเลยเด้อแบบนี้ได้ หมดแล้วอันนี้ขุดออกมาหน่อยอย่ามากะอย่ามาขวางทางนี่อะไรเนี่ยอ๋อแลกเงิน ไล่เลยไล่เลยไล่เลย ลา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  ควานจะพังแล้วห้องน้ำก่อน ห้องน้ำแล้ว ควานต่อควานใหม่อยู่ไหน ไอ้ควานใหม่มาแล้ว ตัดไม้ต่อ ตับตึบ ตับ ตับ ตึบ ตึบ ตับ ตับ ตึบ ตับ เรียบร้อย นี่น้ำมาเยอะพอ นี่ไง เหมือนเดิม ขอเหมือนเดิมโมโจด้วย เหมือนเดิมดอก แต่ดอกไม้นี่ไงล่ะ ดีกว่าหินอีกเออ แต่มันก็ ไม่หยิบพอนะ ดอกไม้มันเยอะแล้วนี่นะ ใช่ไหม ใช่ใช่ ชีฟเดี๋ยวเก็บเก็บ ทำอะไรต่อดีนะ เหล็กก็มีอยู่พอสมควรแล้วนี่ เราควรทำอะไรอ๋อใช่ชุดเกราะนี่จะทำชุดเกราะก่อนจะปิดก่อนจะจากลากันไปขอทำชุดเกราะหน่อยละกันนะ นี่นี่นี่น้ำ โอเคไปตอนนี้เรามีหนังอยู่แค่นิดเดียวผมจะเอาเป็นรองเท้าก่อนละกันนะท่านผู้ชม ได้แค่รองเท้านั่นแหละเพราะว่าเสื้อมันต้องใช้หนังสัตว์เพิ่มอีกหนึ่งอะนะ โอเคดูซิว่าเราจะเร็วขึ้นแค่ไหน นิดเดียวเองท่านผู้ชม ไม่เป็นไรถือว่ามีรองเท้าใส่แล้วท่านผู้ชม เราก็ไม่ต้องเดินเท้าเปล่าเลยใช่ไหมปกติเดินเท้าเปล่าหรือเปล่าอ๋อไม่เป็นรองเท้ารองเท้าหนังอ่ะไงมันก็เปลี่ยนแปลงแล้ว เร็วขึ้นมานิดหน่อยก็พอจะวิ่งหนีอะไรทันอยู่แล้วมั้ง มั้งนั่นเนี่ย โอเคมาดูนะมาดูประโยชน์เจ้านี่กันมาซัดไปไม่ซ่อมเสร็จเรียบร้อย โอเคคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาสมควรแล้วสินะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการเล่นด้วยนะครับสำหรับ part ต่อไปก็เจอใน part หน้านะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับบ๊ายบายจ้า bye.